บ่มีหยังครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งกระโจมครับ มารีวิวกระโจมให้เบิ่งครับ นี่ครับ เฮ็ดเองครับ พอได้ใช้ครับ ลวดนี่ก็เป็นลวดขาวครับ ซื้อมาจากร้านวัสดุก่อสร้างครับ แต่ก็จะมีลวดน้อยๆ ดำๆ นี่ก็ขอบยางมอไซค์ ขอบยางมอไซค์ ยางนอกนะครับ มากรีดเอาครับ กรีดออกมาแล้วมันก็จะเป็นจั่งซี้ มีหลายเส้นนะครับ กรีดออกมาแล้ว ตัวนี้ผมก็ใช้เป็น นี่ครับ ตัวนี้ผมก็ใช้เป็นหลักครืน ใช้ดีครับ ตัวนี้แข็ง เป็นคือจั่งสปริงนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็น้อยพอดีครับ นี่ก็กระโจมตัวแรกของผมครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ดีกว่าไปซื้อเพิ่นครับ หอยนี่ก็ไปหาเก็บมาจากทุ่งนาครับนี่ แล้วก็มาติดใส่เศษผ้าแล้วก็หยอดกาวร้อนไปครับ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮ็ดแบบง่ายๆ พอได้ใช้ครับ บ่รู้ว่ามันสิดีหรือบ่ดีจั่งใดก็ติชมผมแหน่เด้อครับเด้อ ก็เฮ็ดพอได้ใช้ ยามเวลาว่างๆ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ออกต่อนกหรอกครับ ยุ่งยากหลายอย่างอยู่ครับ แล้วจักหน่อยก็สิมีคลิปให้เบิ่งล่ะครับ นี่ก็เป็นครืนต่อนกครับ ผมก็เฮ็ดเองครับ เบิ่งเลียนแบบเพิ่นเฮ็ด แต่ว่ายังบ่ได้ลองดอกครับ ยังบ่ได้เชลยจักโตอยู่ เฮ็ดแค่ 13 หลักครับ เหลือตะกั่วยังบ่ได้ซื้อใส่ สิได้ซื้อตะกั่วใส่ครับ ก็สิไปลองพร้อมกันนะครับ นกต่อก็จักจั่งใดอยู่ ว่าจะเอานกต่อพะเนียดนะครับ มาลองเข้ากระโจมเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด ก็รอติดตามผลงานต่อไปเด้อครับเด้อ ว่าสิเป็นจั่งใด เป็นหมู่เป็นจ่า ว่าสิได้หรือบ่ได้หรือจั่งใด เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ไปเรื่อยๆดอกครับ ถ้ามีเวลา กำลังฝึกนกอยู่ครับ นกต่อเฮาก็ได้เชลยหลายแล้ว แต่ว่าสิเข้ากระโจมมันสิเป็นจั่งใดครับ ผมก็ยังบ่รู้คือกัน สิลองฝึกเบิ่งอยู่ครับ ถ้าว่าจั่งใด ผู้ใดมีคำติชมที่ดีก็ติแนะนำผมมาแหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ